หยุด เฮ้ยเบา วางว่า คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะเอาเอา
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
ไป ไปอีก
ดูช้างน้อยนะคะ ยืนนิ่งนะคะยืนจอบนะคะ ดุนทำท่าทางด้วย จอบพ่อเปาเผลอนะคะ น้องมิ่งจะจอบลอยนะคะ พอเผลอแล้วพ่อเผลอไปมิ่ง พ่อเผลอยังนี่ฉีดตูดแล้วฉีดตูดผมสิเลียนออกไปนอกบ้านเลยได้นี่ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเด้อไปอีกแล้วเด้อ เอา เออ อี
เอ้ยรถไฟมารถไฟมา รถไฟมาก่อนรถไฟมา
โอ้ยเนาะ หืม เอาอีกไปอีกแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
เมียง นี่ฉีดน้ำไม่ยังให้ผมดอก ถอยมาถอยมาเลย ไปแล้ว จอบจะสิหนีออกจากบ้านเด้อนี่โอ้ยลูกช้างสิหนีเที่ยวไม่เอา
โอ้ย
มาแล้วดอกอาบน้ำให้แม่นี่
เอา
มาแล้วดอก โอ้ยเนาะ
ผู้หนึ่งบอยถอยผู้หนึ่งไปหนา เอากัดคิ้วกัดคิ้วถอย
ถอยเลยถอยเลยฉีดน้ำฉีดน้ำไว้เลยนี่ ฉีดน้ำไว้ จอด น้องมิ่งจะจอบไปเล่น อะไรนะเล่นน้ำบวกหน้าบ้านนะคะ
มันบ่ค่อยสะอาดปานใดบ่ค่อยอยาก
เรามองดูเหมือนมันน้ำไม่ค่อยสะอาดนะคะก็เลย ไม่อยากให้ไปเล่น
น้ำมันไหลมาจากทางไหนเนี่ยสินะ
ดูเขาทำท่านะ
เอา นี่
พ่อผมจับแน่พ่อพ่อให้ผมจับแน่ผมสิขี่
โอ้ย จักกี้ขี่กันแล้วเป็นหยังนี่
<laughs> ดูไปจับจักรแล้พ่อเปาทำไม โอ้ย โอ้โหดู โชว์ขาที่ห้าแล้วนะเนี่ยโชว์ขาที่ห้าด้วย
โอ้
ไปอีกแล้วเปา หยุดหยุดไม่ไปนะไม่ไปนะ ไม่ไปนะหยุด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 ไม่ไป หยุดนิ่งหยุดนิ่งหยุดนิ่ง
ไปมาพี่หน้าไหม
ปิดน้ำให้หน่อยครับหยุดหยุดไม่ไปเปา วิ่งว่าไปดอกเอ้ย หยุด เฮ้ยเปา บอกว่า ว่ายเนาะว่าไม่เล่นน้ำแม่อุ้ย
ไป
โอ้ย
มันอันนี้มัน สีหน้าสีสร้างมันไหลไหม
น้ำกลัวไม่สะอาดนิ่ง
ไป
โอ้ยเนาะ ข่อยเมื่อยเลย
อย่าไปอย่างเดียวอะ เอา ไปถอยเข้าบ้าน ไปมานี่เนี่ย
ไปอย่าแลนมาหาข่อยแลนมาหยัง
เนี่ย
ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวออกมานี่ คุณนะคุณนะ
จะยอมเข้าบ้านไหมนี่จะยอมเข้าบ้านไหมนี่ <laughs> ที่เล่นให้ได้เลยน้ำบวกเนี่ย เอาตรงนี้ก็ได้ครับพ่อ <laughs> ดูนะคะอาการช้างน้อยนะคะ อาการช้างน้อยอยากเล่นอยากเล่น
ไป
อยากเล่นบวก
ไป
<laughs> นี่ผมเล่นเนี่ยกับอะไรเนาะไม่เจี๊ยบช่วยผมเนี่ยพ่อไปเนี่ยมาลูกมาเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้าน
มาเข้าบ้านเรามาลูกมา มาแล้ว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 มาเข้าบ้านนะมา
ไป
เข้าบ้านนะเอ้ยพูดง่ายจังเลยน่ารักมากเลย
บ่แม่นสิแล่นแบบมาบ่
เออ
ตัวให้ข่อยเข้าไปซื้อเด่น
อ๋อตัวของให้ตายใจใช่ไหม
เออ
ตัวให้ตายใจคุณเลยเดินเดินเดินตามโคตรเร็วเลยนะคะนี่
รอไปรอไปเด้อ
มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ครับผมครับผม มาพี่มาพี่แล้ว นั่น เล่นแนวเล่นอีกแล้วหาแนวเล่นตลอดเลยน้องมิ่งนี่
แม่ตัวมันนำ
มาพี่แล้วมาพี่แล้ว อันนี้เรามาเล่นอยู่ในบ้านเรานี่แหละมา โอ้คุณ เอ้ย
เอา จากตัวดำๆเอา
ใส่อารมณ์ด้วยนะคะดูเหมือนใส่อารมณ์นะคะนี่
อย่าฟินนะฟินในการเล่นนะ
ไม่ใช่โมโหหรือเปล่า
สงสัยสิเนียนวะ ศูนย์ดิ
ศูนย์ให้พ่อเปาเด้
เอามึงถ่ายคนไหนเอา
นอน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 ลงไปเลยลูกนอนลงไปเลย นอนลงไปเลยครับอันส่วนแม่กับพ่อส่วนแม่เด้อ
เอาถูแข่งกัน ถูแข่งกันครับเหยียบขี้อยู่นี่ หาถู
โอ้โหช้างน้อยนะคะ ช้างน้อยมิ่งมงคล โอ้ยเมา อาบน้ำแล้ววังหันนี่มิ่งไม่มีวันตัวดำนะคะ นี่อย่ามาว่าผมได้แม่เจี๊ยบ ความสุขผมได้เนี่ย นี่
ไก่ก็เป็นตัวสิ
<laughs> ดูช้างนะ ช้างมิ่งเป็นช้างแดง <laughs> ดูแม่กับลูกนะคะ มิ่งทำไมสีผิวไม่เหมือนแม่เลยมิ่ง มิ่งแม่ทำไมผิวดำ อุ้ยชอบมากโอ้โหชอบแรงดูนะคะ
มวนมวนมวน
มวน
โอ้
ผมไม่ได้เล่นบวกหน้าบ้านผมก็มาเล่นทรายก็ได้ครับเล่นดินก็ได้ครับ
โอ้พี่แมนอยู่ขาโชว์อะเป็นเด็กอะเจ้าที่วะ
ไหน
คุณเด็กขาหลังเมื่อกี้
เอาเหรอไม่เห็น พุ่นน่ะ โอ้โหอึ่งมิ่ง โอ้ยไม่เหมือนช้างเลยเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่
ตัดไปเด้อ
เฮ้ย คานมาแล้วอาคานมาคานมาเอ้ยกี่ดิน โอ้โหหล่อแล้วครับหล่อแล้ว อย่างหล่อเลยครับ
ไปใส่หมวกก่อน เวลาไปขี้ดินลุ่นใส่หัวดูขี้ดินทั้งตัวคุณแม่เต็ม
พูดซาเล้งก็สิ่งแท้เนาะ
ดี
อุ้ย
ใกล้ทำไปเลย รถด่วนครับ
รถด่วนรถด่วนนะคะซาเล้งซิ่งนะคะ
เอา ดีเลย
ควานเจียวพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยแม่แม่จะไปใส่
เอา เอา
อู้เอาตูดดันแม่นะคะทำไมนี่เฮ้เอาตูดดันแม่ทำไมนี่เฮ้มิ่ง
เอา เฮ้ย เฮ้ย
สิถอยจังไดมึงลูกพันแหม่
เดี๋ยวก็โดนบ้างตี
ดื้อแถมิ่ง ได้โดนบิดหูเลย
โอ้ เฮ้ย
ไอ้คนดูเอาตูดดันแม่ทำไมนี่อุ้ยอ่อนอวยอีหลีว่ามิ่งแม่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะ
ไปแล้วเอาเอา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอา โอ้ยมันสิพิงแม่นั่นแล้วแม่ไปก่อนนะเอื้อเอื้อเอื้อ
โดนแกล้งโดนแกล้ง
จากหน่อยแม่
โดนแม่แกล้ง ไปแล้วมาเฮ้ย เฮ้ย
ทำท่าเป็นตาสังเนาะมิ่งเนาะ
โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะไปหยาดแม่เลยสิหยาดแม่เนี่ยโอ้กวนแม่เนาะพุ่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวโดนถึงยึดหูอยู่ข่อยว่านี่ เอา นิ่ง กินมาโอ้ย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 
โอ้ยเบียดแม่อยู่บัดนี้เอาแกล้งเขาเป่านะ
เหมือนตอนเด็กๆชอบแกล้งอย่างเงี้ยมาเฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยรถ มิ่งสิไปขับรถแล้วพ่อเปา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มิ่งสิไปขับรถแล้วมึงมือแล้วสิไปอันจับเอาอันนี้นั่นมิ่งมิ่งมิ่งถอยแน่แน่กระจกฮัก
ไปแน่ โอ้
โอ้ย
ควรเหลือมา
ทำบาดเสียวจังเลยมิ่งนี่
โอ้
เอ้ยมาต้องมาเลย ขี้ดื้อ อย่าจอบไปเด้ออย่าจอบไปเด้อนั่นเป่าเป่า เป่าเป่าเตรียมแล้วเป่าหยุดเลยนะหยุดบ่ไปเด้อบ่ไปบ่ไป
เอาเสียแล้วไป
หยุด เออผมสิมาถูซื่อๆ
ตีเนียน
<laughs> ตีเนียนพอเปาบอกว่าตีเนียน ทำท่านั่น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 เป่าเป่า <laughs> หยุดวิ่งหยุด <laughs> มึง โอ้ยเนาะ จอบได้สิออกไปพุ่นอ่ะ
ไป เนี่ยตูดสั่งคือเตา
มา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  มามา เร็ว
โอ้นี่ไง ดำ
โอ้ยเกือบแล้วพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยขี้กระจุย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขี้กระจุย ดู
โอ้
โอ้ยครึ่งแรง
เฮ้ย
ถอยเลยวิ่งถอยเลย
เป็นไงพี่ดิวหอมมั้ย
กระจุยเลยวิ่งกระเตกระจาดพุ่นอ่ะโอ้โหอารมณ์ดูอารมณ์เหมือนอารมณ์แบบ พ่อเปาชอบคัดผมมึงอาการช้างน้อยโวยวายเอาอีกแล้ว โอ้โหรถโยมเลยถึงกับรถโยมเอา โอ้โห มิง ไปเอาเลย ไปเอาก่อนเลยนี่
ไปได้ยังไง
ช้างน้อยนี่
โอ้ย
ข่อยเมื่อยแล้วเลยนี่ หอบขึ้นแล้วข่อย โอ้ยแม่เจี๊ยบหอบขึ้นแล้วนะทุกคนนี่ โอ้ยเลี้ยงช้างน้อยตัวนี้นี่ สงบสติอารมณ์ก่อนน้องมิ่ง เฮ้ย
มันละ เฮ้ยไปร้อยกินนี่
ผมเสียเอาใหม่ล่องให้แม่ครับ สงบสติอารมณ์ก่อน
ศูนย์ไหนวะฟุตบอล
เตะฟุตบอลนะ
คุณ
<laughs> อุ้ยเก่งจังเลยมิ่งเตะฟุตบอลนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อารมณ์เหมือน0-0นะคะนี่
กำลังศูนย์อยู่
เป๋า
อารมณ์กำลังศูนย์คุณนะคุณนะมึง คุณ
นี่นี่นี่
กำลังศูนย์
นี่
คัดใจดิก่อนนี้
ศูนย์ ศูนย์ได้
โอ้ย
นี่นี่เตะไปให้แม่แล้วแม่สิเหยียบไปนั่นมิ่ง ดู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 โอ้โหไหวพริบนะคะไหวพริบ
กินไม่แล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่จะไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมลากันนะครับสวัสดีครับ